สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ
พวกเราเป็นตัวแทนของพระอาจารย์นะคะ
จ้ะ
จากโครงการปันน้ำใจ
อ๋อ
ช่วยค่าขนมน้องนะคะ
จ้ะจ้ะ
วันนี้พวกเราก็มาขอมาพบผู้ปกครองแล้วก็เด็กที่อยู่ในโครงที่โครงการจะช่วยเหลือนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
เนี่ย
ตอนนี้นะคะ อยากทราบว่าบ้านนี้อยู่กันกี่คนคะ
อยู่กันสี่สสามคนหลานสองคนและยายคนและตาอยู่บ้านนู้น
อ๋อคนละบ้านกัน
คนละบ้านกันแต่
ค่ะแล้ว
ตายายเขา
เท่ากับว่ามี
ส่งอยู่
ยายแล้วก็มีหลานสองคน
มีตา อืม
แล้วถามถามต่อนะคะ คือผู้ปกครองไปไหนคะพ่อแม่ของเด็กอ่ะ
เขา เขาแยกกันอยู่เขาเลิกกัน
นานหรือยังคะ
ต่างคนนานแล้วจะหลายปีแล้ว
แล้ว
ตั้งแต่คนนี้ยังเล็กอยู่เลย
อ๋อ
นี่เลี้ยงมาตั้งเล็กๆเลย
ค่ะแล้วค่าใช้จ่ายนี้เขายังส่งเสียอยู่ไหมคะ
ไอ้ที่ก่อนเขาส่งแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ส่ง หาอะไรไม่ค่อยได้
อ๋อหมายถึงหมายถึงว่าพ่อแม่เขาส่งไหมคะ
ไม่ส่งส่งมาก็
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งห้าร้อยบ้างทีสองอาทิตย์ห้าร้อยอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ยังส่งไหมคะ
ตอนนี้ยังเลยเนี่ย
ไม่ได้ส่ง
ยังไม่ส่ง
ขาดการส่งมานานหรือยังคะ
สองเดือนแหละ
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นป้าขายเลี้ยงเด็ก พอ
แล้วคุณยายมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ตา
ใช่ ตามองไม่เห็น
ตาม ตาต้อกระจก
อ๋อเป็นต้อกระจกแล้วไปหมอให้ไปรักษาปะคะ
เขาบอกว่าถ้าจะไป เขาเรียกอะไรผ่าหรืออะไร
อ๋อ
เขาบอกเสี่ยงบอดอย่างเดียวนี่แล้วกินยาเอา
อ๋อเหรอ อ้าวทำไมเขาไม่ผ่าล่ะ
อายุมากแล้วจ้ะ
อ๋อยายอายุเท่าไหร่
ป้าตั้งแปดสิบกว่าแล้ว
อ๋อ
เขาบอกว่าแล้วตาป้าเสื่อม
อ๋อ
คุณยายคะ โครงการช่วยค่าขนมน้องเนี่ย คุณยายคิดว่า ดีไหมคะ
ดีค่ะเพราะว่าช่วยเหลือคนจนได้
และ อ๋อ ดีดีประมาณไหนคะเนี่ยป้าป้าถ้าเป็นที่ยายจะให้คะแนนของทางทางเราเนี่ย
เพราะ ก็ดีแหละป้าว่าดีแล้วกันนะเพราะว่าป้าหาอะไรไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
แล้วนานๆพ่อเขาจะพ่อแม่เขาจะส่งสักทีไม่ใช่ว่าก็ส่งอยู่เรื่อยเราก็ไม่เคยว่านั่นนะเขาไม่ส่งก็ไม่ส่ง
ค่ะ และ และคิดว่าโครงการนี้ได้ช่วยเหลือครอบครัวดีไหมคะเนี่ย
ก็พอดีจ้ะพอหลานได้กินขนม
วันนี้นะคะ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมของเราก็ได้มาเยี่ยมแล้วก็จะมีของมามอบให้คุณยายสำหรับการเลี้ยงดูเด็ก
ค่ะ จ้ะ
นะคะ อันนี้เป็นข้าวสารนะคะ
จ้ะจ้ะ
ข้าวสารมาให้ สามถุงนะคะ
จ้ะ
สามถุงค่ะ
น้ำ
คุณยายวางไว้ไม่ได้ค่ะไว้ไม่หนัก
วางแล้วลูกวางแล้วเนาะ
วางไว้ค่ะ น้ำดื่มนะคะ
ค่ะ ไหว เอ๊ะวางซ้อนไว้ลูก
เอาเอาเอาข้าวสารถุงลงตรงนี้นะ
เอาสารไว้โน่น
อันนี้เป็นนมนะคะ
อืมค่ะ
สำหรับเด็ก
อ่ะหนูต่อ
ๆอ๋อจ้ะ นี่เป็นมาม่านะคะ
ค่ะ อ่ะวางไว้ก่อนลูก
ปลากระป๋องค่ะ
เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ เอาถือไว้ลูก
เอาวางไว้ก็ได้
วางก่อน
ร้านนี้เป็นเงินช่วยเหลือจากโครงการเรานะคะ
ค่ะ นะคะ